ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해.
กังนัมสไตล์
กังนัมสไตล์กังนัมสไตล์ของเราเป็นยังไงครับพี่จอย
อินเทรนด์ไหมครับคุณจอย
โอ้โห อินเทรนด์สุด ๆ เลยค่ะ ปลื้มมาก ๆ เลยค่ะ เกาะติดกระแสแบบนี้เขาเรียกว่าอินเทรนด์สุด ๆ ค่ะกำลังสไตล์กำลังสร้างกระแสความนิยมอย่างถล่มทลาย เชื่อว่ายอดวิวใน YouTube จะถึง100 ล้านวิวค่ะ จนใคร ๆ ก็หันมาเลียนแบบทั้งการร้องการเต้นไปทั่วโลก รวมทั้งมิตต์ รอมนีย์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ ก็ยังเอาคนหน้าเหมือนเขาไปเต้นเพลงกำลังสไตล์บนเวทีหาเสียงเพื่อดึงความสนใจด้วยนะคะ ประเทศไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ก็เต้นท่าเลียนแบบกันใหญ่เลยทีเดียวสำหรับเทรนด์ยอดวิวใน YouTube ที่มากขนาดนี้ ก็ทำให้คนธรรมดาธรรมดากลายเป็นคนดังไปทั่วโลก คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะคะว่าเราสามารถนำกระแสความนิยมหรือว่าเทรนด์ไปต่อยอดให้กลายเป็นทรัพย์สินได้ทำให้เรานั้นรวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นได้ค่ะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ